วาทกรรมที่พลเอกประยุทธ์กำลังถูกโจมตีและถูกเล่นงานตอนนี้คือเผด็จการนะฮะฝ่ายเขาก็เรียกตัวเองว่าฝ่าย democracy หรือประชาธิปไตยจริงๆแล้วการแก้วาทกรรมนี้ไม่ยากเลย ถ้าเข้าใจเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองอย่างลึกซึ้ง นะครับเรื่องนายกรัฐมนตรี 8 ปีนะครับสมควรจะแก้ไหมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเรียนว่าไม่สมควรจะแก้นะครับในเวลานี้ ส่วนในอนาคตมันมีกลยุทธ์ทางการเมืองมากกว่านั้นนะที่เขามีเจตนารมณ์แล้วเขาฝังอยู่ในรัฐธรรมนูญเขามีกลยุทธ์ในการแก้ไว้อยู่ที่ว่านักการเมืองและพรรคการเมืองนักการทหารเข้าใจกลยุทธ์ทางการเมืองหรือไม่ถ้าไม่เข้าใจก็จะไปแก้รัฐธรรมนูญและสุดท้ายจะเป็นที่มาของการจุดชนวนของประชาชนชุมนุมประท้วง ต่อต้านผู้แก้ไขรัฐธรรมนูญนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการจะแก้ไข รัฐธรรมนูญให้นายกรัฐมนตรีนะฮะอยู่ต่อเกิน8ปี นะครับแล้วก็เป็นการแก้รัฐธรรมนูญโดยสวแสดงความคิดเห็นไปดูในเชิงปรากฏการณ์แล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ก็ท่านเปิดก็พลเอกประวิตรเปิดก็เรื่องที่ท่านทำก็เป็นเรื่องของท่านนะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเลย แล้วเป็นไรล่ะ
อวยพรให้ท่านนายกประสบความสำเร็จในอนาคต
ก็ผมยังไม่ได้ฟังไม่ได้ยินนะแต่ผมคิดว่าความปรารถนาดีมีให้กันอยู่แล้วล่ะท่านก็อวยพรผมตลอดอะ ทำไมให้มันแตกแยกอะไม่จำเป็น
แต่สิ่งที่ทำให้สังคมเห็นคือ3 ป.ไม่มีวันแตกแยกก็คือ ยังดีกันอยู่ตรงนี้ที่พลเอกประวิตรเขียนลงมาด้วย
ก็ใช่ดิทำไมนะมันจะแตกกันยังไงแตกกันได้ยังไง
หมายถึงว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านได้พูดออกมาในนั้นด้วย
ก็พูดไปตั้งนานแล้วผมก็พูดใครก็พูดท่านก็พูดเป็นล้าน10 รอบแล้วมั้งก็ถามว่าอยู่นั่นแหละ อ่ะ เหรอไม่รู้ดิ ผมยังไม่ได้ฟังเลย ท่านน้อยใจได้ยังไงอ่ะ ต่างคนเราไม่ใช่คนขี้ใจน้อยกันอยู่แล้วนี่ใช่ไหม ก็มีเวลาก็ไป เวลาผมก็มีไม่ใช่เวลาผมจะมีว่างไปที่นี่ทุกที่ ทุกวันเมื่อไหร่ล่ะผมก็มีงานของผมว่างเมื่อไหร่ผมก็ไป วันหยุดเสาร์อาทิตย์ว่างวันไหนผมก็ไปแค่นั้นเองทำไมจะต้องล็อกผมตรงโน้นตรงนี้บ้างล่ะ ฮะ ชีวิตส่วนตัวผมก็คือส่วนตัวของผมผมมีเวลาของผมครอบครัวของผม ใช่ไหมเล่า มองทุกอย่างไปการเมืองหมดได้ไง ผมอยู่กับท่านมา40-50 ปีแล้ว ไม่ใช่ต้องไปวันทุกไปวันนี้หรอก ไปล่มตายมันสนามรบก็มาแล้วชายลงชายแดนก็อยู่มาด้วยกันแล้ว
ท่านนายก
อะไรกันนักหนาไม่เข้าใจ
มีอะไรจะพูดผ่านสื่อตรงนี้ไหมคะ
ไม่มี ต้องพูดอะไรล่ะ ทำไมต้องฝากอะไรกับใครล่ะผมพูดกับท่านโดยตรงได้อยู่แล้วเนี่ยทำไมต้องฝากใคร แล้วทำไมจะต้องไปขุดคุยเรื่องพวกนี้ออกมาให้มันเป็นประเด็นเนี่ยผมไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจจริงๆนะแต่ผมก็ทนได้ว่าไปเถอะ แต่ผมไม่จำเป็นต้องตอบทุกวันอยู่แล้ว เนาะ
ดูแล้วก็ไม่มีอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็เรื่องจริงนั้นน่ะ
ค่ะ ก็คือสามปอ forever ใช่ไหมคะท่านคะ
อะไรนะ
สามปอ forever ตลอดไปใช่ไหม
อะไร
สามปอค่ะ forever รักกันตลอด
ทำไม ก็ปล่อยเว้ยอยู่แล้ว
นายกิติศักดิ์ วันวราหะนะครับวุฒิสภาได้กล่าวถึงการแก้รัฐธรรมนูญครั้งใหญ่ว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องมีการปลดปล่อยกฎหมายยกเว้นมาตรา 1 และมาตรา 2 ที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ถ้าหากแก้กฎหมายแล้วจะต้องหารือร่วมกันกับสมาชิกวุฒิสภา ของผู้แทนราษฎรและคณะรัฐมนตรีหากมีการแก้รัฐธรรมนูญจริงโดยเฉพาะวาระตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่ควรเกิน8ปีดังนั้นควรแก้รัฐธรรมนูญข้อนี้ด้วยหากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพ้นวาระไปแล้วแต่นายกรัฐมนตรีเป็นคนดีที่ไม่ควรจะจำกัดระยะเวลาการบริหารคนดีอยู่เกิน8ปีไม่เป็นไร นะครับ กิติศักดิ์ยังบอกอีกว่าหากแก้รัฐธรรมนูญข้อนี้จริงตนไม่ทราบว่าพลเอกประยุทธ์จะยังอยู่หรือไม่และรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขใหม่มีผลบังคับใช้กับพรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์สำหรับรัฐธรรมนูญข้ออื่นๆที่ต้องแก้ไขนั้นต้องดูว่าฝ่ายการเมืองต้องการในประเด็นใดบ้างตนขอเพียงอย่าแตะมาตรา 1 มาตรา 2 เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์และราชอาณาจักรไทย ส่วนมาตราอื่นต้องลงรายละเอียดหรือตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร ตนไม่ขัดข้องแต่ก็เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญเขาบอกว่าสวหลายท่านสนับสนุนให้แก้ไขรวมทั้งการดำรงตำแหน่งสสที่กำลังจะหมดวาระนะครับต้องปิดล็อกห้ามสส2ปีหรือไม่นี่ก็เป็นอีกประเด็นที่สวกำลังคิดและทำนะครับส่วนนักการเมืองสสมีประเด็นใดที่ต้องแก้ไขต้องร่วมมือกันที่จะไปด้วยกันนะซึ่งปรากฏว่าจากประเด็นข้อเสนอแนะดังกล่าวฮะก็ปรากฏว่าทั้งพลังประชารัฐก็ไม่เห็นด้วย นะครับ ในขณะที่ ฝั่งของเพื่อไทยก็ไม่เห็นด้วยนะฮะบอกว่าจะเป็นการสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์นะครับ ในขณะที่วิษณุเครืองามบอกว่าการจะแก้รัฐธรรมนูญตอนนี้ก็คงแก้ไม่ทันแล้วนะฮะไม่ทันสมัยการประชุมในการแก้แน่นอน นะครับสิ่งเหล่านี้ก็กำลังเกิดขึ้นนะคนวิจารณ์กันต่างๆนานาสุดท้าย บอกว่ากูว่าแล้วนะฮะสุดท้ายก็จะเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ของพลเอกประยุทธ์ ในเชิงงานสังเคราะห์ฮะเรื่องเจตนารมณ์ของผู้แก้รัฐธรรมนูญก่อนนะฮะที่มีการแก้ไขแล้วก็ทำเป็นรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ซึ่งมีการแก้ไขหลังจากที่มีการลงมติของ รัฐธรรมนูญของคุณมีชัยฤชุพันธ์ไปแล้วมีการแก้ไข 128 มาตรา นะครับผู้เขียนรัฐธรรมนูญ เรื่องของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 8 ปีเนี่ยนะฮะ ซึ่งมีเงื่อนไขสำคัญเนี่ยนะให้นับตั้งแต่วันที่สภาผู้แทนราษฎรในวรรคสอง นะครับตั้งแต่สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่สภานิติบัญญัติแห่งชาตินั่นหมายความว่าใครก็ตามที่มาจากสภาผู้แทนราษฎรที่มีการเลือกตั้งเข้ามาคนเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับจะดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ไม่เกิน 8 ปีนะครับเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญทำเพื่ออะไรนะฮะผมเรียนย้ำนะ แก้รัฐธรรมนูญหลังจากที่มีการทำประชามติมาแล้วและก็ไปมอบให้กับพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยผู้ถือครองรัฐาธิปัตย์จึงสั่งให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็ประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช 2560 แก้ทำไมต้องทำตรงนี้นะเพื่อต้องการที่จะไม่ให้มีการสืบทอดอำนาจในระยะยาว เป็นหลักที่หลายประเทศทำไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย นะฮะซึ่งหลักนี้ถูกนำมาใช้ในประเทศไทยส่วนเรื่องของพลเอกประยุทธ์นะฮะบอกว่าดำรงตำแหน่ง 8 ปีที่ผ่านมามีคนบอกโอ้พลเอกประยุทธ์สิ้นสุดแล้ว 8 ปีมาแล้ว นะฮะซึ่ง 8 ปีที่ว่ามันมีวรรคท้ายว่าจะต้องโหวต โดยสภาผู้แทนราษฎรพลเอกประยุทธ์ได้อยู่ต่อตั้งแต่วันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 เป็นต้นมาทีนี้เรื่องนี้เนี่ยสวเอามาพูดในตอนนี้เนี่ยสมควรที่จะเอามาพูดสมควรที่จะเอามาแก้ไขไหม ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ถ้าเอามาทำช่วงก่อนการเลือกตั้งยิ่งเป็นการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองในการโจมตีพลเอกประยุทธ์กลับกลายเป็นแนวร่วมฝั่งทักษิณโดยปริยาย นะฮะทำให้ตอนนี้เห็นไหมฮะพลังประชารัฐก็ไม่เอาด้วยนะเป็นพรรคที่มีเสียงข้างมากเพื่อไทยก็ไม่เอาด้วยนั่นหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นงานนี้เป็นไปไม่ได้ละความขัดแย้งอาจจะเกิดขึ้นทันที และ จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการต่อต้านพลเอกประยุทธ์อย่างที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นมาก่อนจริงๆแล้ววาทกรรมที่พลเอกประยุทธ์กำลังถูกโจมตีและถูกเล่นงานตอนนี้คือเผด็จการนะฮะฝ่ายเขาก็เรียกตัวเองว่าฝ่ายเดโมแครซีหรือประชาธิปไตยจริงๆแล้วการแก้วาทกรรมนี้ไม่ยากเลย ถ้าเข้าใจเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองอย่างลึกซึ้ง นะครับเรื่องนายกรัฐมนตรี 8 ปีนะครับสมควรจะแก้ไหมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเรียนว่าไม่สมควรจะแก้นะครับในเวลานี้ ส่วนในอนาคตมันมีกลยุทธ์ทางการเมืองมากกว่านั้นนะที่เขามีเจตนารมณ์แล้วเขาฝังอยู่ในรัฐธรรมนูญเขามีกลยุทธ์ในการแก้ไว้อยู่ที่ว่านักการเมืองและพรรคการเมืองนักการทหารเข้าใจกลยุทธ์ทางการเมืองหรือไม่ถ้าไม่เข้าใจก็จะไปแก้รัฐธรรมนูญและสุดท้ายจะเป็นที่มาของการจุดชนวนของประชาชนชุมนุมประท้วง ต่อต้านผู้แก้ไขรัฐธรรมนูญนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ดังชีวิตสิ้นหวังสิ้นแล้วพลังแผ่นดิน จากฟ้าลงมาสู่ดินต่างอาบรินด้วยน้ำตา พ่อกลับคืนสู่ฟ้าน้ำตาชาวไทยหลั่งไหล มิ่งขวัญอยู่ในดวงใจจำจากไปไม่หวนคืน กราบส่งพ่อคืนฟ้า ด้วยหยาดน้ำตา แห่งความอาลัย สูญเสียสุดแสนยิ่งใหญ่ หาคำบรรยายให้หัวใจ นั้นไม่มี ตื่นเธอชาวไทย อย่ามัวหลับไหล ปล่อยจิตใจ ไปวันวัน ลุกขึ้นยืนตื่นสู้ดูอย่างพ่อนั้น เดินตามรอยรักสามัคคีแทนคุณบุญบารมี ทำสิ่งดีให้บ้านเรา จากนี้มีแต่ความหลังให้จดจำเอาไว้ พ่อของแผ่นดินไทยสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้แผ่นดิน เป็นบุญวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระภูมินทร์ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดินด้วยความดี ดังชีวิตสิ้นหวังสิ้นแล้วพลังแผ่นดิน จากฟ้าลงมาสู่ดินต่างอาบรินด้วยน้ำตา พ่อกลับคืนสู่ฟ้าน้ำตาชาวไทยหลั่งไหล มิ่งขวัญอยู่ในดวงใจจำจากไปไม่หวนคืน กราบส่งพ่อคืนฟ้า ด้วยหยาดน้ำตา แห่งความอาลัย สูญเสียสุดแสนยิ่งใหญ่ หาคำบรรยายให้หัวใจ นั้นไม่มี ตื่นเธอชาวไทย อย่ามัวหลับไหล ปล่อยจิตใจ ไปวันวัน ลุกขึ้นยืนตื่นสู้ ดูอย่างพ่อนั้น เดินตามรอยรักสามัคคีแทนคุณบุญบารมี ทำสิ่งดีให้บ้านเรา จากนี้มีแต่ความหลังให้จดจำเอาไว้ พ่อของแผ่นดินไทยสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้แผ่นดิน เป็นบุญวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระภูมินทร์ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดินด้วยความดี ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดิน ด้วยการทำดี